นี้นะคะพลอยอยากจะมาบอกเคล็ดลับนะคะที่ทำให้หน้าของพลอยนั้นดูเนียนสว่างสดใสอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่เป็นสิวไม่เป็นริ้วรอยนะคะแถมยังช่วยนะคะในการลอกสิวเซียนได้ด้วยนะคะกับสบู่ตัวนี้เลยที่พลอยถือไว้นะคะนี่ Snow Plus นะคะสบู่ตัวนี้นะคะที่พลอยชอบอย่างหนึ่งเลยคือว่าหนึ่งเลยมันมีอย.นะคะสองก็คือว่ามันสามารถใช้ควบคู่นะคะกับโยเกิร์ตได้นะคะนั่นก็คือว่าเราใช้ตัวนี้ก่อนพอกเอาไว้มาเอาไว้สัก30วินาทีนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็ค่อยล้างออกพอล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็นำโยเกิร์ตมาพอกทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีนะคะนะก็เราก็ค่อยไปล้างออกนะคะก็จะได้หน้าที่เนียนนุ่มกว่าเดิมนะคะแล้วก็หน้าขาวสดใสด้วยนะคะพร้อมกับในส่วนของสบู่ตัวนี้นะคะก็ยังใช้ก่อนมาร์กหน้าก็ได้เพราะว่าเคล็ดลับดีๆแบบนี้บางทีพลอยก็ไม่อยากกักไว้นะก็เลยไหนๆหลายๆคนก็มาถามอยู่แล้วนะคะเนี่ยก็บอกเลยละกันนะแถมสบู่ตัวนี้นะคะลักษณะสบู่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะคะเพื่อนๆค่ะนะแล้วก็จะมีคุณภาพนะคะเข้มข้นนะคะของอาร์บูตินนะคะแล้วก็วิตามินอ e นะตัวสบู่จะเป็นลักษณะสีส้มๆแบบนี้นะคะนี่เป็นก้อนกระทัดรัดแบบนี้แต่60 กรัมนี่ใช้ได้นานถึง 2-3 เดือนเลยนะแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ ตัวนี้นะคะเราก็เริ่มจากการล้างหน้าก่อน ล้างหน้าเราก่อนนะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะก็เอาสบู่เนี่ยโดนน้ำนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เรามาดูตัวเนื้อฟองเขาก่อนนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องลดสิวนะคะแล้วก็สิวอักเสบนะคะรอยแดงต่างๆนะคะตัวฟองค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ทาลงไป ฟอกง่ายๆเพื่อนทิ้งไว้30 วินาทีแค่นั้นเองอะไม่ยากเลย นะคะ เกรดพรีเมียมอ่ะแล้วก็อีกอย่างคือมันช่วยผิวหน้าของพลอยเนี่ยมันไร้สิวไร้ริ้วรอยนะคะแถมยังช่วยกำจัดพวกมลภาวะต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมด้วยแล้วก็ใช้ง่ายด้วยแค่พอกทิ้งไว้แค่30 วินาทีเอง แล้วก็ล้างออกแค่นั้นเองไม่ยากนะสำหรับพลอยเพราะว่าไม่ยากเลยนะแล้วก็พอนะ พอค่อนข้างจะเยอะหน่อยแค่นั้นเอง วิตามินอีเนาะเป็นอะไรที่รู้อยู่แล้วมันทำให้หน้าเราเนียนขาวสว่างสดใสแล้วก็แลดูเป็นธรรมชาตินะคะนะแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วย ชอบตรงนี้แหละ เนี่ยทิ้งไว้แค่30 วินาทีเองไม่เยอะเลยเห็นไหมแป๊บเดียวเองเนี่ยก็ล้างออกแล้ว ใครอยากได้ผลก็บอกแล้วว่าไปซื้อคู่กับโยเกิร์ตนะคะ เราก็ล้างออกกัน ยากปะไม่ยากเลย ใครบอกใช้แล้วยากนะโหใช้แค่นี้แล้วยากก็ไม่ต้องไปใช้อะไรแล้วนะอ่ะตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมันดูกระชับดูเรียบดูเนียน แค่นี้เองเห็นไหม หน้าก็สะอาดหมดจดแล้วนะคะนะว่าจะเป็นหน้าผากไม่ว่าจะเป็นแก้มนะคะเห็นไหม แค่นี้เองนะคะหน้าเคล็ดลับขาวใสสว่างของพลอยนะคะนะต้องตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นค่ะอ่ะใครสนใจนะคะบอกแล้วนะคะไป search นะคะตาม Google นะคะพิมพ์แล้วพิมพ์ว่า Snow Plus แค่นั้นเองจบเลยตัวนี้ตัวเดียวทำให้หน้าคุณขาวสว่างสดใสแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้พลอยขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะบ๊ายบาย